You have to come with me, but it's never the same.
Handsome เนี่ย You look so พูดแล้วก็รอแต่ว่า Bonjour à tous. สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของมิสเตอร์ชองปีแอร์ Happy birthday to you. Happy birthday to
Birthday to me.
you.
Happy birthday to birthday.
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to me.
Happy birthday. นั่งค่ะ KPP ซาลง
KPP Salon.
นั่งนั่งนั่ง
You have to come with me, but it's never the same.
ปุติ
Petit? Which cable?
อยู่ในเมืองวานจากนี้ไป20 กิโลนี่แหละพี่น้องจ้ะ82ไอว่าเพื่อนเราดูดีนะ แล้วเราก็recover แบบเร็วอยู่นะทุกคนในการไม่สบายไอว่าเราก็ดูดีในวัย82โมเมนต์อาซิยองนะพี่น้องพี่น้องว่าคืออายบ่พี่น้องว่าพ่อใหญ่เราดูดีในวัย82บ่คู่รักต่างวัยดีแหละพี่น้องเอ้ยอายกับพ่อใหญ่นี่40กว่าปีห่างกัน อยู่นำกัน15ปีแล้วนะคะ ทุกคน เดือนสิงหานี่ก็15ปี พา passenger ไปกินบุฟเฟ่อาวานบุฟเฟ่เอเชีย เอเชียทีกถึงแล้วนะคะ ไป ร้านบุฟเฟ่วันนี้เราไม่ได้จองนะคะ แต่เรามาเร็วอยู่ ถึงแล้วนะคะ เราจะกินเป็นปลาแซลมอน แบบซอสก่อนนะคะ มาจากทุกคน วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะทุกคนที่ว่างเยอะมากเลย แล้วก็ปลาแซลมอน มีหอย มากินด้วยกันค่ะ วาซาบิอยู่ไหนอะใส่วาซาบิก่อน
Merci.
พ่อใหญ่มักกินอันนี้ Happy birthday to you ชองแปร
Happy birthday to me.
แซ่บปะ แซ่บปะแซ่บ C'est bon.
So what do they do tomorrow? They go museum? She has not the date yet. Finish.
หอยนี่แซ่บๆพี่น้อง หอยสัง ขนาด บ่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่ได้เอามา เอามาได้เด้อจ้ะเด้อ ครับ ฝั่งนี้จะเป็น ปลา อยากกินพวกนี้ก่อน อยากละนิดละหน่อย ปลาหมึก กุ้ง หอย อันนี้จะเป็น ไก่แล้วเนี่ย ไก่ ปลา อันนี้จะเป็นหอยไหม คารามา คารามาคืออะไร อ๋อ ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกจ้ะ ตัวนี้ เป็นกุ้ง กุ้ง หนึ่งตัวพอ นี่จะเป็นซอสนะคะ ซอสก็พอกินได้ทุกคน มันต้องเป็นซอสไทย จะได้เข้า เอาปลาก่อนนะคะ Le poisson. Tu vois le poisson? Il c'est beau pour toi, poisson.
Non, non, j'ai déjà pris un peu, je vais voir. Beef, mushroom,
Champignon et pommes de terre. Qu'est-ce que ça? Ça, c'est pommes de terre avec la crème.
pommes de terre, we call that gratin dauphinois.
ของอายจึงพี่น้องมื้อนี้เมื่อเช้านี้กินครัวซองไงวะ ปกติสิกินแบบไวมาก จบนี่ละก็สิเป็นของหวานแล้วพี่น้องผลไม้ ไปต่อบ่ได้แล้ว อิ่ม เสร็จ เนาะ เนาะ แซ่บนะ จะกินของหวาน นี่เป็นมาการอง ท้ายละ กินแล้วจ้า
We call that île flottante.
อิฟ
This floating island. C'est bon? Mm. I saw that you were looking at the my brother used to have that.
Yummy. อิ่มแล้วนะคะ ออกมาจากบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวไปซื้อหมวกให้พ่อใหญ่ เพราะว่าเราลืมวันนั้นเราไปกินข้าวกับหมู่เรา แล้วเราลืมหมวกนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้แก แกก็มีหมดแล้วเนาะ ถามแกอยากได้อะไร นาฬิกาก็มีแล้วสร้อยทองสร้อยทองเป็นแห้งแล้วพ่อใหญ่แต่บ่มักนะคะ ก็เลยคิดว่าไปดูหมวก เราเลยบอกว่าโอเคซื้อหมวกให้ฉัน ค่ะก็สิไปเบิกเสื้อผ้าพร้อม อยู่เลอแคลร์ค่ะ เลอแคลร์
Tu veux un chariot ou pas?
Pardon?
You want a trolley?
No. อยู่ใส่เนาะ สงสัยเจ้าสิได้ซื้อ Cheap Stuff แล้วแหละบ่มีพี่น้องเอ้ย ช่องลุยเดวิด มาซื้อหมวกให้พ่อใหญ่ ไม่รู้จะเอาตัวไหน
They don't have.
Handsome ด้วย You look so young but <laughs>
No. No.
Yes, you are. ไปน้อง เมื่อกี้ไปลองเสื้อตรงนั้น มันบ่ถึกใจ มันบ่งามแหม ซื้อบิกินี่ไปใส่บ่ปะ ไปว่ายน้ำไหม เบิ่งเสื้อผ้า จักสิซื้ออันใดพี่น้อง อันใดก็มักมืด มาดูก่อน เสื้อผ้ามันสิเป็นสไตล์วัย50ขึ้นนะคะ ตรงนี้ นี่เห็นไหม อย่างเงี้ย เอานี้ไหม Tu aimes ça? ฮะ บ่ บ่มีพี่น้องจักสิเอาอันใด เอารองเท้าไหม I จะ buy for you เอาบ่ งามเด้นี่ นี่ไงปะ for summer เบิ่งเกิบให้พ่อใหญ่ก่อนเด้อ โรเนมปะทำซะ
Ça?
จักสิซื้อหยังให้เรา
Comfortable.
Tu aimes la couleur? La couleur c'est beau?
Non, parfait.
Ici c'est beau?
Ouais.
Là-bas?
Ouais.
Ok.
You need to use new pen on your
จ้า พอละ ราคาพอฟัง 30 ยูโร ไปเมื่อ บ่ได้หยังดอกไปผลไม้นิวป้า พูดแล้วก็รอแต่ว่า <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเราพากัน พอดง <laughs> <laughs> เดี๋ยวเรากลับบ้านกันปะ เดี๋ยวอันนี้สิเอาลงตอนแลง ไอซื้อทั้งหมดอันนี้ 9 ยูโรนะคะ ได้ 20 ต้นคุ้มมาก ดูสิ อันนี้ไอตัดเรื่อยๆนะ เขียวไอฮดด้วยอะไรรู้ไหม ไอรดด้วยน้ำซาวข้าวผสมเรดบูลนะคะ ก็ใส่ชูรสไปนำ เขียวขนาด อันนี้มาดูสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ตัดกินเรื่อยๆนะคะทุกคน สุกไวขนาด ดกดก มีให้กินตลอด สงสัยไม่รอด กกตัวสุดท้ายนี่ไม่เป็นไร นี่จ้ะ เปิดล่อนกก่อนนะคะ โอ้ เด็กเสิร์ฟมาแล้ว C'est pas ici. Là-bas, là-bas. S'il te plaît, merci. นี่มาดูสวนผักของเรา นี่จ้ะ โอ้ย อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง มันคือเป็นก้านๆ ทุกคน นี่เป็นก้านๆ เป็นบ่งามแหม ตัวนี้นะ บ่ค่อยสำเร็จส่ำใด อันนี้ปลูกติดเลยจ้ะ เอาหญ้ามาปก และดีตัวนี้บ่ค่อยสำเร็จปานใด แบบเร็วอยู่นะทุกคนนะ เออ พอได้เชยชมพี่น้อง ตอนแลงๆ เบิ่งตัวนี้ เบิ่งบรอกโคลีตัวนี้ ป๊าด มันสิใหญ่อยู่บ่ล่ะ มันก็ยาวแค่แลดล่ะ หมากพริกปาปริก้านี่ก็เริ่มจะแตกดอกแล้วนะเนี่ย โอ้ย อันนี้ไอก็เอาน้ำซาวข้าวมารดเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะ พริกของไอนี่ไอถนอมขนาดเลยเด้อ พริกแดงนี่ นี่ ถนอมแบบสุดชีวิตนี่ เห็นบ่ ไอเอาพวกไข่ กระเทียม กล้วยมาใส่ เพิ่นบอกว่าใส่ มันสิได้บำรุงราก บำรุงอันนี้ ไอก็มาใส่สุดชีวิตนะ อยู่บ้านบ่เฮ็ดดอกพี่น้อง พ่อแม่เฮ็ดให้ อยู่นี่ผัดมีความสุขในการได้เฮ็ด อันนี้เห็นบ่ เพิ่งขุดออกมาทำนะคะ นี่น้องทากมาแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่ แล้วก็จะขุดลงไป ส่วนอันนี้เป็นหอม ขิง โหระพาแดง ตะไคร้ นี่จ้า สวนเล็กๆของอายกับเสียงแหบๆแห้งๆ มีความสุขหลายพี่น้อง กับบ้านหลังเล็กของเราจ้า เพิ่งตัดหญ้า โอเค วันนี้ก็เป็นวันเกิดพ่อใหญ่เนาะ ก็พาพ่อใหญ่ไปซื้อของแล้วก็ไปกินบุฟเฟ่ต์จบเนาะ พ่อใหญ่บ่ได้อีหยังอะนะทุกคน เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ